สวัสดีครับ ช่วงนี้อยู่บ้านเราไม่รู้จะทำอะไรนะครับ แล้วก็อยากทานกาแฟ นะครับ ก็เลย ที่บ้านมีกาแฟสดอยู่แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำเป็น ใส่นมนะครับ ก็วันนี้จะมีนมจืด มานะครับ แล้วก็กาแฟอโรมามีส่วนผสมของทั้งอาราบิก้าแล้วก็ โรบัสต้า นะครับ ก็จะเป็นสูตร 2 ตัวนี้ผมชอบมากนะครับ เพราะมันทั้งเข้มข้นแล้วก็หอม แล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวของการเพิ่มความหวานนะครับ เป็นน้ำตาลแว่นนะครับ แบบชนิดผง ผมได้เตรียมตัวของกานะครับ ตัว ออกกาพอตนะครับสำหรับ ใช้ในการต้มกาแฟ นี่ผมใส่น้ำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว เรามาทำการต้มกาแฟกัน ในส่วนของอุปกรณ์ต้มกาแฟก็นี่ครับ เป็นเตาแก๊สปิกนิกนะครับ โอเคครับ การต้มกาแฟก็เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่เราต้มกาแฟเสร็จแล้วเนี่ย เราเอามาใส่ในแก้วที่เราเตรียมไว้นะครับ ในขั้นตอนนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ เนื่องจากว่า กาของเราเนี่ยมันร้อนมากนะครับ เนื่องจากมันผ่านการต้ม โอเค ได้กาแฟมาแล้วนะครับ หอมมากเลยครับกาแฟ ขั้นตอนต่อไปครับเป็นการ ผสมนะครับ น้ำตาล มีความหวานแล้วแต่คนชอบเลยครับ หวานมากหวานน้อย ในส่วนของผมเนี่ยผม ทานหวานน้อยนะครับ ก็ประมาณ สัก1ช้อน แล้วก็ อีกครึ่งหนึ่งนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ น้ำแข็งที่เราเตรียมไว้ นะครับ อันดับแรกให้เราใส่นมก่อนครับ ใส่จนหมดกล่องเลยนะครับ แล้วก็ใส่กาแฟลงไปเลยครับ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ น่ากินมากเลย นะครับ ยังไง อยู่บ้านก็ลองเอาไปทำกันได้ครับ เมนูง่ายๆนะครับ ไม่ต้องออกไปซื้อข้างนอกนะครับ